สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราก็จะมาทำเป็นถุงเรียกทรัพย์กันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคน เริ่มจากตัดริบบิ้นนะคะ ความยาว ห้าสิบสาม เซนนะคะ ห้าสิบสาม เซนแล้วก็พับให้ห่างกันประมาณ พับให้ห่างกันประมาณสี่เซนนะคะทุกคนแบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นสั้นไว้ด้านบนนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากแยกริบบิ้นออกมาก่อนนะคะ นี่แยกออกมาเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วเส้นที่สองคล้องนะคะ เป็นฐานสี่นะคะ ทุกคน เส้นที่สองคล้องนะคะ แล้วก็เส้นที่สามคล้องนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ เราจะสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วดึงเอาเส้นข้างล่างขึ้นมานะคะ ทุกคน นี่นะ แล้วเราจะพับเฉียงนะคะ เฉพาะเส้นข้างบนสี่มุมนะคะ พับเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาเส้นนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นไป พี่จะหมุนหน่อยนะคะ ทุกคน นี่นะ พับเฉียงขึ้นไปเลย แล้วเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้ายเราก็จะสอดเข้าช่องนี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดให้กระชับเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำลูกส้มกันนะคะ เป็นลูกส้มครึ่งลูกนะคะ หยิบสี่เส้นนะคะ ทุกคน เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองทับนะคะ เส้นที่สามทับนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่ทับมาแบบนี้นะคะ แล้วเราจะปล่อยเส้นนี้ลงไปนะคะ หยิบเส้นนี้ขึ้นมา ปล่อยเส้นนี้ลงไป หยิบเส้นนี้ขึ้นมา ปล่อยเส้นนี้ลงไป หยิบเส้นนี้ขึ้นมา ทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ ปล่อยลงไป หยิบขึ้นมา ตอนนี้ริบบิ้นในมือของเราจะเหลือสี่เส้นแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเราจะปล่อยเส้นนี้นะคะ ลงไปนะคะ แล้วเส้นแรกตรงนี้นะคะ เราจะสอดเข้าช่องแรกตรงนี้นะ เส้นที่สองนะคะ เราก็จะเข้าช่องเดียวกันแล้วเบี่ยงออกช่องที่สองแบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ เข้าช่องเดียวกันแล้วเบี่ยงออกช่องที่สามเลยจ้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ ทุกคน พี่จะดึงให้กระชับตั้งแต่ขั้นตอนลูกส้มครึ่งลูกนี้เลยนะคะ ดึงให้กระชับแล้วเราจะทำขั้นตอนต่อไปได้ง่ายนะทุกคน ดึงกระชับได้แต่อย่าดึงแรงมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวริบบิ้นหักนะคะ แต่ดึงกระชับเท่าที่เราดึงได้นะคะ ทุกคน อย่าปล่อยน้องหลวมๆไปนะ ถ้าปล่อยน้องหลวมๆไปน้องอาจจะแบบ พี่ที่พี่คำถามที่พบบ่อยเลยทำทำแล้วน้องไม่แน่นทำแล้วน้องไม่กลมทำแล้วน้องไม่สวยนะคะ เนี่ยก็คือพี่จะดึงให้กระชับตั้งแต่ให้เป็นลูกกลมกลมๆลูกส้มกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับมานะคะพลิกกลับมาแล้วพี่จะสอดสอดเก็บเส้นสั้นนะคะนี่จะมีเส้นสั้นกับเส้นยาวอยู่ข้างกันนะคะทั้งหมดสี่เส้นนะคะนี่นะคะสอดตกขึ้นไปตรงๆเลยค่ะนี่นะคะนี่สอดขึ้นไปตรงๆแบบนี้ เฉพาะเส้นสั้นนะคะเส้นยาวปล่อยไว้ก่อนนะคะเฉพาะเส้นสั้นนะนี่สอดตรงขึ้นไปเลย สอดตรงๆขึ้นไป เบาๆมือนะคะ สอดตรงๆขึ้นไปแบบนี้นะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะจะได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมานะคะพลิกกลับมาแล้วมาสอดเก็บเส้นสั้นอีกหนึ่งรอบค่ะเราจะสอดลอดสามไปเลยนะคะนับหนึ่งสองสามแล้วก็ลอดขึ้นไปตรงๆนะคะเนี่ยแบบนี้เลยนี่นะคะแล้วก็สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะนี่แบบนี้ทุกคนสามารถลดได้นะถ้าลองทำแล้วรู้สึกว่าเหลือเยอะนะคะ นี่เสร็จแล้วได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็สามารถดึงดึงได้อีกนิดหน่อยนะคะนี่พี่จะดึงดึงแล้วก็แบบชอบทำแบบนี้ พี่รู้สึกว่าทำแล้วน้องกลุ่มนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วได้แบบนี้นะคะแล้วเราจะพลิกกลับมานะคะเส้นนี้นะคะทุกคนจะตัดออกก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราจะพับแบบนี้นะคะพับให้อยู่ลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็กดนะคะกดแล้วเราก็สอดเข้าช่องข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะนี่นะคะเนี่ยแล้วจะเป็นลักษณะเหมือนปากถุงแบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำแบบนี้ทั้งสี่กลีบเลยนะคะนี่ พับเส้นนี้ลงมาแล้วเส้นนี้ก็พับ พับประมาณนี้นะคะแล้วก็กดนะคะแล้วก็สอดนะคะนี่ นี่ นี่นะคะ พับ กดแล้วก็สอดนะคะ นี่ พับ กดแล้วก็สอดนะคะ นี่ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ แล้วเราจะมาทำกลีบกันนะคะ พี่จะพับเส้นนี้ลงมานะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ พับเส้นนี้ลงมาแบบนี้นะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ เราจะจับมาด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วยกขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนตัวเองมาหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ นี่จะได้เป็นปลายแหลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดน้องไว้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็โค้งนะคะ นี่ จับปลาย จับปลายแล้วโค้งเข้ามาสอดตรงช่อง ช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ทุกคน นี่นะ ดึงมาเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้ไปทั้งหมดสี่กลีบเลยนะคะ ม้วนม้วนให้เป็นปลายแหลมแล้วก็กดไว้นะคะ แล้วตรงนี้ก็ม้วนเข้ามาสอดนะคะ เหมือนดอกบุญตานะคะ นี่แบบนี้นะคะ ม้วน ม้วนให้เป็นปลายแหลมแล้วก็กดไว้นะคะ แล้วตรงนี้ก็ม้วนเข้ามาสอดนะคะ นี่นะ เส้นสุดท้ายนะคะ ก็เหมือนกันทำเป็นกลวยแหลม แล้วก็กดไว้ แล้วตรงนี้ก็ม้วนเข้ามา แบบนี้นะคะ ดึงนี่นะคะ เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ ถ้าถ้ากลีบไหนเรารู้สึกว่าน้องยังไม่เท่ากันเราก็สามารถกดอีกได้นะคะ กดไปเลยนี่นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมานะคะ สอดลอดสามนะคะ สอดลอดสามไปเลยตรงๆนะคะ เนี่ยน้องจะเหลืออยู่นะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถใช้ประมาณห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองได้นะคะ นี่สอดเข้าไปเลย นี่เสร็จแล้วได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นถุงเรียกทรัพย์ของเรานะคะ นี่นะคะ